กระแสข่าวที่กำลังสะเทือนวงการวอลเลย์บอลทั้งในไทยและต่างประเทศเวลานี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของสาวไทยที่ไปสร้างแรงสั่นสะเทือนถึงลีกอเมริกา โดยเฉพาะชื่อของพรพรรณ เกิดปราชญ์ มือเซตระดับโลกของทีมชาติไทยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในฐานะนักกีฬาหญิงไทยที่ไม่เพียงแค่ไปค้าแข้งในลีกสหรัฐอเมริกา แต่ยังสามารถทุบสถิติหลายอย่างในลีก MLV จนกลายเป็นประเด็นร้อนว่าค่าจ้างระดับ 10 ล้านบาทต่อฤดูกาลนั้นเป็นไปได้อย่างไรและอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ผู้เล่นจากประเทศไทยก้าวไปยืนในจุดที่นักกีฬาทั่วโลกใฝ่ฝัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน หากแต่มันคือผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนาน เต็มไปด้วยการฝึกซ้อม ความมุ่งมั่น และการพิสูจน์ตัวเองในทุกสนามที่ลงเล่น พรพรรณคือหนึ่งในนักวอลเลย์บอลที่แฟนกีฬาชาวไทยคุ้นเคยกันดี เธอไม่ได้เป็นเพียงมือเซตธรรมดา แต่คือหัวใจของทีมเป็นสมองของเกม เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนรูปเกมและยกระดับเพื่อนร่วมทีมให้เล่นได้ดีกว่าที่เคยเป็นมา เมื่อเธอเลือกออกไปเผชิญความท้าทายในลีกอเมริกา หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเธอจะปรับตัวได้หรือไม่ จะสู้กับผู้เล่นระดับท็อปจากทั่วโลกได้หรือเปล่า แต่คำตอบทั้งหมดถูกพิสูจน์ในสนามเรียบร้อยแล้ว ลีก MLV ของสหรัฐอเมริกาถือเป็นหนึ่งในลีกที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีระบบอาชีพที่ชัดเจน มีการลงทุนสูง และมีผู้เล่นคุณภาพจากหลายประเทศเข้ามารวมตัวกัน การแข่งขันจึงเข้มข้นในทุกเกมสำหรับนักกีฬาต่างชาติโดยเฉพาะจากเอเชียการได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พรพรรณไม่เพียงแค่ได้ลงเล่น เธอยังกลายเป็นตัวหลักกลายเป็นผู้เล่นที่โค้ชไว้วางใจ และกลายเป็นคนที่สถิติในลีกต้องจารึกชื่อเอาไว้ สิ่งที่ทำให้ชื่อของพรพรรณถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง คือการทำสถิติแอสซิสต์ที่สูงเป็นประวัติการณ์ในหลายเกม เธอสามารถสร้างจังหวะเซตที่หลากหลาย แม่นยำและอ่านเกมขาดจนบรรดาหัวเสาและบอลเร็วในทีมสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ตัวเลขแอสซิสต์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพียงตัวเลขสวยงามบนกระดาษ แต่มันสะท้อนถึงอิทธิพลที่เธอมีต่อเกมการแข่งขันทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้นสไตล์การเล่นที่รวดเร็วฉลาดและนิ่งทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลในอเมริกาอย่างรวดเร็ว เมื่อผลงานในสนามชัดเจนคำถามเรื่องค่าจ้างระดับ 10 ล้านบาทจึงเริ่มถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง หลายคนอาจมองว่าตัวเลขนี้ดูสูงเกินจริงสำหรับนักกีฬาหญิงจากเอเชีย แต่ในความเป็นจริงหากพิจารณาจากระบบกีฬาของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขดังกล่าวไม่ได้มาจากเงินเดือนพื้นฐานเพียงอย่างเดียว มันคือผลรวมของหลายปัจจัยทั้งสัญญาการเล่นโบนัสผลงานสิทธิประโยชน์ทางการตลาดและมูลค่าทางภาพลักษณ์ที่นักกีฬาสามารถสร้างให้กับสโมสรและลีกได้ พรพรรณไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เก่งในสนาม แต่เธอเป็นนักกีฬาที่มีภาพลักษณ์ดี มีฐานแฟนคลับทั้งในไทยและต่างประเทศ การมีนักกีฬาจากทีมชาติไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในชาติที่วอลเลย์บอลหญิงได้รับความนิยมสูง เข้ามาเล่นในลีกอเมริกาย่อมดึงดูดความสนใจจากแฟนกีฬาทั่วเอเชีย ส่งผลต่อยอดผู้ชมการติดตามผ่านโซเชียลมีเดียและมูลค่าทางการตลาดของลีกโดยตรง นี่คือสิ่งที่สโมสรและผู้จัดลีกมองเห็น และพร้อมจะลงทุน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือประสบการณ์ระดับโลกของพรพรรณ เธอผ่านการแข่งขันรายการใหญ่มาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีกชิงแชมป์โลก หรือทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปการเผชิญหน้ากับทีมชั้นนำของโลกอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เธอมีความเข้าใจเกมในระดับสูง สามารถรับมือกับความกดดันได้ดี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมในลีกอเมริกาต้องการอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเกมสำคัญที่ต้องการผู้นำในสนาม เมื่อพูดถึงคำว่า สาวไทยกระหึ่มลีกอเมริกา มันไม่ได้หมายถึงแค่เสียงฮือฮาในช่วงสั้นๆ แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับนักกีฬาหญิงไทย การที่พรพรรณสามารถยืนหยัดในลีกที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับท็อปทำให้มุมมองของโลกที่มีต่อนักกีฬาไทยเปลี่ยนไป จากเดิมที่อาจถูกมองว่าเป็นรองในเรื่องสรีระหรือพลัง กลายเป็นการยอมรับในเรื่องของทักษะ สมองเกมและวินัยในการเล่น เรื่องราวนี้ยังส่งแรงกระเพื่อมกลับมายังประเทศไทย นักวอลเลย์บอลรุ่นน้องจำนวนมากเริ่มมองเห็นเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนขึ้น พวกเขาเริ่มเชื่อว่าการไปเล่นในลีกชั้นนำของโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป หากมีความตั้งใจมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และมีแบบอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คนไทยก็ทำได้ พรพรรณจึงไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬา แต่เธอคือแรงบันดาลใจ ในมุมของเศรษฐกิจกีฬาตัวเลขค่าจ้าง 10 ล้านบาท ยังสะท้อนถึงการเติบโตของวอลเลย์บอลหญิงในระดับสากล ลีกอเมริกากำลังพยายามยกระดับตัวเองให้เป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของโลก การดึงผู้เล่นคุณภาพจากหลายประเทศเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นี้ และเมื่อผู้เล่นสามารถสร้าง Impact ได้จริง ลีกก็พร้อมตอบแทนด้วยค่าตอบแทนที่เหมาะสม นี่คือระบบอาชีพที่ชัดเจนซึ่งนักกีฬาได้รับผลตอบแทนตามคุณค่า หลายคนอาจสงสัยว่าตัวเลขระดับนี้จะยั่งยืนหรือไม่ คำตอบขึ้นอยู่กับผลงานและความสามารถในการรักษามาตรฐาน หากพรพรรณยังคงเล่นได้ในระดับสูง สร้างสถิติใหม่ๆ และมีอิทธิพลต่อความสำเร็จของทีมอย่างต่อเนื่อง มูลค่าของเธอก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต และนั่นอาจไม่ใช่เพียงเรื่องของเงิน แต่คือการยกระดับสถานะของนักกีฬาหญิงไทยในเวทีโลก ในท้ายที่สุดเรื่องราวของพรพรรณ เกิดปราชญ์คือภาพสะท้อนของคำว่า โอกาส ที่เกิดจากการเตรียมตัวอย่างหนักและไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดใดๆ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันของนักกีฬาจากประเทศเล็กๆ ก็สามารถไปไกลถึงลีกอเมริกาได้ และไม่ใช่แค่ไปเล่นแต่ไปสร้างประวัติศาสตร์ไปทุบสถิติและไปเปลี่ยนมุมมองของโลกที่มีต่อวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างแท้จริง เสียงกระหึ่มที่เกิดขึ้นในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่ข่าวด่วนแต่คือบทใหม่ของวงการกีฬาไทยที่ถูกเขียนขึ้นโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า พรพรรณ เกิดปราชญ์